ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่มีผมหยิกชี้ฟูมาตั้งแต่เกิด แต่ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการกับผมคุณยังไงให้ดูดี อยู่ทรง ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ วันนี้สามีเคล็ดลับดีๆมาแชร์ ถ้าอยากรู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ติดตามชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะคะ สวัสดีสมาชิกชาวผมหยิกทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้สาด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าทุกครั้งที่สาอัปโหลดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คุณจะได้ไม่พลาดค่ะ คนผมหยิกมาตั้งแต่กำเนิด สาเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณจะต้องเจอปัญหา ผมแห้ง ชี้ฟู แข็งกระด้าง จัดทรงยาก ปัญหานี้มันไม่ได้อยู่ที่เส้นผม ปัญหานี้มันอยู่ที่ตัวคุณเองต่างหาก เพราะว่าคุณไม่รู้จักวิธีดูแลรักษาผม จนบางคนต้องรีบวิ่งไปยืดผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งรีบไปค่ะ หยุดฟังสาทางนี้ก่อน สามีเคล็ดลับดีๆ มานำเสนอ ลองนำเคล็ดลับของสาไปใช้นะคะ ไม่แน่นะ หลังจากนี้เป็นต้นไป คุณอาจจะไม่ต้องไปเสียเงินยืดผมอีกต่อไปเลยก็ได้ และเผลอๆ คุณยังได้ความมั่นใจกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นสาต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะว่า สาก็เป็นคนหนึ่งที่มีผมหยิกมาตั้งแต่กำเนิด สาก็เป็นคนหนึ่งที่วิ่งไปยืดผม วิ่งไปดัดผม พยายามทำสารพัดให้ผมของสาดูดีดูสวย แต่สำหรับประสบการณ์ที่สามีนะคะ สาไม่ succeed เลยค่ะ ไม่ succeed กับการยืดผม ไม่ succeed กับการดัดผม เพราะว่าอะไรหรอคะ เป็นเพราะว่าช่างทำผมทำไม่ดีหรือเปล่า อืม ก็อาจจะมีส่วนนะคะ แต่ปัญหาหลักๆก็คือสาไม่รู้จักวิธีดูแลรักษาเส้นผมค่ะ แต่หลังจากที่สาใช้เวลาศึกษาหาความรู้ว่าจะต้องดูแลเส้นผมของสาแบบไหน เส้นผมของสาเป็นผมประเภทไหน ถ้าคนผมหยิกแห้งต้องใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหน จะต้องนอนแบบไหน จะต้องใช้ผ้าเช็ดผมแบบไหน โอ้ย สารพัดค่ะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจค่ะ เดี๋ยวสาจะมาค่อยๆแนะนำทีละอย่าง ค่อยๆทำไปพร้อมๆกันนะคะ อันดับแรกถ้าคุณจะเริ่มดูแลเส้นผมของคุณอย่างจริงจัง สาอยากจะให้คุณทำใจไว้ก่อนเลยนะคะว่ามันจะต้องใช้เวลาค่ะ แล้วก็จะต้องใช้เงินด้วย อันนี้คือพูดกันตรงๆเลยนะคะ ไม่อ้อมค้อมค่ะ แต่เงินที่คุณจะเสียไปกับการซื้อผลิตภัณฑ์มาบำรุงเส้นผมให้คุณนั้น ไม่ใช่ใครคนอื่นที่จะได้ประโยชน์ค่ะ ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะที่จะได้ประโยชน์ สาลองคำนวณดูแล้วนะคะ เงินที่สาเสียไปกับการยืดผม กับเงินที่สาเสียไปกับการซื้อผลิตภัณฑ์มาดูแลเส้นผม มันพอๆกันเลยค่ะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันต่างกันลิบลับค่ะ เพราะว่าการที่สาเอาเงินไปซื้อผลิตภัณฑ์มาดูแลรักษาผม ผมของสาดูดี ดูสวย และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ทำให้สามั่นใจและภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนผมหยิกค่ะ สาอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเริ่มจากผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผม เช่น ยาสระผม ครีมนวด และก็ตัว Leave-in Conditioner นี่คือผลิตภัณฑ์ที่สาใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ยี่ห้อ Lux Brand ผลิตภัณฑ์ตัวนี้หาซื้อที่ประเทศไทยไม่ได้นะคะ แต่หาซื้อได้ที่ตัวสาค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะ ได้ยินไหมคะ ว่าเขาอะทำมาสำหรับคุณโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นทำไมคุณจะไม่ใช้ล่ะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็จะมียาสระผม ครีมนวด แล้วก็มีตัว Leave-in Conditioner สาขอแนะนำผลิตภัณฑ์เซตนี้เลยนะคะสำหรับคนที่เริ่มดูแลเส้นผมใหม่ๆ เริ่มแค่จากตรงนี้แหละค่ะ และรับรองเลยว่าคุณจะเห็นประสิทธิภาพของมัน และเห็นการเปลี่ยนแปลงของเส้นผมของคุณแน่นอน เพราะว่าคนที่มีผมหยิกเนี่ยจะมีน้ำมันในผมน้อยกว่าคนผมตรง เพราะฉะนั้นคุณจะสังเกตได้ว่าคนผมตรงเนี่ยเขาจะสระผมเกือบทุกวันหรือว่าวันเว้นวัน บางคนที่มีผมมันมากๆเขาจะสระเช้าและก็เย็น แต่สำหรับเราที่เป็นคนผมหยิกนะคะ เราไม่สามารถสระผมแบบนั้นได้ค่ะ สาจะแนะนำทุกคนที่เข้ามาหาสานะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยสระผมอาทิตย์ละสองครั้งค่ะ ถ้ามันห้ามใจไม่ได้จริงๆ แบบสาวที่ออกกำลังกายทุกวันนะคะ สาแนะนำให้สระผมอาทิตย์ละสามวันก็ได้อะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาทิตย์ละสองวันดีกว่าค่ะ ครั้งแรกจะเป็นการสระผมแบบจัดเต็ม การสระผมแบบจัดเต็มคืออะไร คือการสระผมลงครีมนวด ลงครีมหมักผม เสร็จแล้วก็ลงครีม Leave-in Conditioner ต่อด้วยครีมที่ป้องกันผมชี้ฟู ห้าอย่างนี้สาวคนหนึ่งละค่ะที่ขาดไม่ได้เลย กว่าจะได้ผมสวยขนาดนี้ ก็ต้องลองผิดลองถูกในการใช้ผลิตภัณฑ์มาเยอะเหมือนกันค่ะ สาจะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยโชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่าสาลองผิดลองถูกมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเสียเวลาไปทดลองผลิตภัณฑ์พวกนั้นเลยค่ะ สาทดลองมาหมดแล้ว และสาก็ยินดีที่จะแชร์ประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ของสา สามีวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์เส้นผมสำหรับคนผมหยิกไว้ สาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะคะ ปัญหาของคนผมหยิกทั่วไปเลยนะคะ แบบเบสิกเลยก็คือผมแห้งชี้ฟู เพราะฉะนั้นพยายามใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารซัลเฟต ซิลิโคน แอลกอฮอล์ พาราบีน พาราเฟน ห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารพวกนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าสารเคมีเหล่านี้จะไปชะล้างความชุ่มชื้นที่อยู่ในผมของคุณ และนั่นแหละค่ะที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผมคุณชี้ฟูทำยังไงก็ไม่เป็นทรง และอีกเคล็ดลับหนึ่งวันนี้ที่สาจะแชร์เพื่อนๆนะคะ เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกัน แต่เพื่อนๆหลายคนมองข้ามค่ะ เวลาที่คุณเช็ดผม พยายามอย่าใช้ผ้าขนหนูเช็ดผมเป็นอันขาด ถึงแม้บางคนจะบอกสาว่าคุณสาคะพี่เนี่ยใช้ผ้าขนหนูเช็ดผมนะคะ แต่ว่าพี่ไม่ได้ขยี้แล้วนะคะ พี่แค่ใช้ซับน้ำเฉยๆ อืม ถ้าจะให้ดีนะคะ อย่าใช้เลยดีกว่าค่ะ พยายามหาผ้าไมโครไฟเบอร์แบบนี้นะคะ เพราะว่าผ้าไมโครไฟเบอร์นี่จะมีเนื้อผิวสัมผัสที่นุ่ม และคุณสมบัติของผ้าไมโครไฟเบอร์คือซับน้ำได้ดีค่ะ ด้วยเนื้อผิวสัมผัสที่นุ่มของผ้าไมโครไฟเบอร์ บวกกับประสิทธิภาพที่ซับน้ำได้ดี มันจะช่วยลดปัญหาการเสียดสีของเส้นผมของคุณ ยิ่งถ้าเราลดปัญหาการเสียดสีของเส้นผมได้มากเท่าไหร่ นั่นจะช่วยให้ผมคุณลดปัญหาการชี้ฟูได้มากเท่านั้น ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว แถมให้อีกนิดนึงก็แล้วกัน เวลาที่เพื่อนๆนอนนะคะ สาอยากจะแนะนำให้คุณใช้ปลอกหมอนผ้าไหม หรือปลอกหมอนผ้าซาติน ที่มีเนื้อผิวสัมผัสที่ลื่น หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้น ใช้หมวกคลุมผมนอนค่ะ นี่คือหมวกคลุมผมนอนที่สาใช้คลุมผมนอนทุกวันนะคะ ด้านนอกเนี่ยจะเป็นเนื้อผิวผ้าคอตตอน ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นเนื้อผิวผ้าไหมค่ะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ผิวสัมผัสจะนุ่มมากๆ สาใช้หมวกแบบนี้คลุมผมนอน และตอนเช้าพอสาตื่นมาถอดหมวกออก จะบอกว่าเป็นอะไรที่ช็อกมากๆ เพราะว่าผมสาเนี่ยลดปัญหาการชี้ฟูได้เยอะมากๆเลยค่ะ เมื่อก่อนสาก็ไม่เชื่อนะคะ จนสาได้มาลองกับตัวเอง แล้วมันก็เห็นผลจริงๆค่ะ ผมของสาตอนนี้ณตอนนี้เลยนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆดูนี่คือผมวันที่ห้าแล้วนะคะ หลังจากที่สาสระผมเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ยังดูสวยอยู่ไหม สาจะให้ดูยังดูเป็นลอนดีอยู่เลยใช่ไหมคะ เห็นไหมให้ดูใกล้ๆนี่นะคะ คือวันที่ห้าหลังจากที่สาสระผม ผมของสาก็ยังคงดูดีดูสวยไม่ชี้ฟู เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมคลิปวิดีโอสามาถึงตอนนี้นะคะ สาหวังว่าคุณจะได้รับความรู้ดีๆ เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนที่มีผมหยิกมาตั้งแต่กำเนิด ลองเอาเคล็ดลับต่างๆที่สาให้วันนี้ไปลองปรับใช้ดูนะคะ ค่อยๆศึกษา ค่อยๆใช้ไปค่ะ อย่าไปลงทุนทีเดียวเลย เพราะสาจะบอกว่าผลิตภัณฑ์บางอย่างที่คุณเห็นคนอื่นใช้แล้วใช้ได้ผลเนี่ย บางที เวลาที่คุณใช้มันอาจจะไม่ได้ผลก็ได้ เพราะว่าผมของคุณเราค่ะ มันแตกต่างกัน ถึงแม้ภายนอกมันจะดูเหมือนเป็นลักษณะผมที่คล้ายๆกัน แต่จริงๆแล้วเส้นผมของคนเราเนี่ยเป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากๆ มันจะแตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะคะ เพื่อนๆลองใช้ผลิตภัณฑ์หลายๆอย่าง ลองดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนมันเหมาะกับคุณ ตัวไหนมันไม่เหมาะกับคุณ ถ้าคุณสงสัยในผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมตัวไหน ติดต่อสอบถามสาได้ค่ะ สาให้คำปรึกษาฟรีค่ะสาขอให้คุณมีความสุขกับผมหยิกของคุณนะคะ อย่าลืมนะ จงภูมิใจเถิดที่คุณเกิดมาเป็นคนผมหยิก แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ